สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมในเกม Lineage2M ตอนนี้ตัวเกมก็ได้เปิดตัวมาสักพักแล้วนะครับใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะมาเล่นเกมนี้ดีไหมเริ่มเล่นตอนนี้เนี่ยจะตามทันผู้เล่นที่ได้เล่นมาก่อนหน้านั้นหรือเปล่าผมก็ตอบได้เลยนะครับผมว่าตามทันเพราะตัวเกมเนี่ยก็จะมีการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับให้เราได้เริ่มเล่นใหม่พร้อมกับผู้เล่นที่มาเริ่มเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่กับเรานะเพราะไม่ต้องกังวลว่ามาเริ่มเล่นที่หลังแล้วเวลจะตามคนอื่นไม่ทันส่วนในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาไกด์ผู้เล่นใหม่ในการเริ่มเล่นเกมนี้เหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนอื่นเลยละกันเผื่อว่าคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเนี่ยเกมนี้มันมาเป็นเกมแนวอะไรนะครับก็จะมาเป็นเกมแนว Open World ที่มี map ใหญ่มากเลยนะครับผมแล้วก็ map พวกนี้เนี่ยเราสามารถเดินไปไหนมาไหนได้ด้วยนะครับเพราะว่าตัว map มาแบบไร้รอยต่อ ซึ่งแน่นอนว่า map ใหญ่ขนาดนี้ถ้าเราจะเดินไปมันก็จะลำบากนะครับตัวเกมจะสามารถวาร์ปไปได้ตามจุดต่างๆนะครับสามารถกดวาร์ปได้ก็จะใช้ทองนะครับถ้าเรามีนะหรือไม่ก็ใช้เป็นใบวาร์ปก็ได้ถ้าเรามีเหมือนกันเกมนี้สามารถเล่นได้ทั้งมือถือและก็บน PC นะครับ PC เนี่ยสามารถเล่นผ่านโปรแกรม PURPLE ได้นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยก็ทำภาพออกมาได้สวยงามมากๆอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันอยู่ตอนนี้เลยนะครับเกมนี้จะมีทั้งหมด5เผ่านะครับก็จะเป็นพวกมนุษย์ออร์คเอลฟ์คนแคระอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมี100คลาสให้เราได้เลือกเล่นซึ่งแต่ละคลาสเนี่ยก็จะใช้อาวุธประจำตัวที่แตกต่างกันออกไปนะครับคลาสหลักๆของเกมนี้ก็จะมีอาวุธมือเดียวนะครับผมใช้เป็นดาบอันเดียวนะส่วนอีกคลาสหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นดาบคู่ต่อจากดาบคู่เนี่ยก็จะเป็นมีดสั้นนอกจากมีดสั้นก็จะมีธนูคลาสที่จะใช้อาวุธเป็น off นะครับผมจะขอเลือกคลาสนี้ว่าพระละกันแล้วก็จะมีในส่วนของคลาสที่ใช้เป็นคทานะครับหรือว่าเป็นนักเวทถ้าตัวเกมมันมีคลาสให้เลือกเล่นมากมายขนาดนี้เนี่ยผู้เล่นใหม่ควรจะต้องเริ่มต้นที่คลาสอะไรดีล่ะครับพี่ให้เล่นง่ายแล้วก็สามารถฟาร์มได้แบบสบายๆจากที่ผมได้ลองเล่นมาหลายๆคลาสนะครับผมมองว่าคลาสที่มันช่วยเราเล่นได้ง่ายแล้วก็สบายที่สุดเนี่ยจะเป็นคลาส off นะครับหรือว่าพระนะเหมาะมากๆในการเอามาฟาร์มช่วงแรกๆนะครับถามว่าทำไมผมถึงแนะนำคลาสนี้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับเหตุผลแรกก็เพราะว่าคลาสนี้มันสามารถโจมตีระยะไกลได้และเวลาที่เราไปทำการทำ quest ของเกมนี้นะครับเพียงแค่เราเนี่ยทำการโจมตีมอนให้โดนทีเดียวนะครับและผู้เล่นคนอื่นมาทำการลัดมอนตัวนั้นมันก็จะนับว่าเราเนี่ยฆ่ามอนตัวนั้นเหมือนกันนะครับมันก็เลยทำให้คลาสนี้เป็นทางเลือกที่ดีในการฟาร์มนอกจากนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือคลาสพระหรือว่าคลาส off คลาสนี้นะครับเขาจะมี skill ที่จะสามารถทำการ heal ตัวเองได้ซึ่งมันก็จะทำให้เวลาที่เราไปทำการฟาร์มหรือว่าไปปล่อยบอทนะครับเวลาที่ยาเราหมดแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำการกลับมาเพื่อทำการเติมยาให้เสียเวลานะครับก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปปล่อยบอทให้ดูนะตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราปล่อยบอทนะครับตัวละครเราก็จะเดินไปตีมอนนะซึ่งการที่เราตีมอนเนี่ยมอนมันก็จะตีเราสวนกลับมาทำให้เราจำเป็นที่ต้องมียาตรงนี้ตลอดเวลานะครับถ้าเกิดว่าเราเล่นคลาสอื่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคลาสดาบเดียวของผมนะ และผมทำการปล่อยฟาร์มไปจนขวดยามันหมดตรงนี้นะครับ ตัวละครผมมันก็จะทำการตีต่อเรื่อยๆ จนกว่าจะตายไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นคลาสพระเนี่ย ต่อให้ยาตรงนี้หมดนะครับ แต่ด้วยความที่ตัวละครเนี่ยมี skill ในการ heal ตัวเอง มันก็เลยจะสามารถทำให้ตัวละครที่เราเลือกเล่นที่เป็นคลาสพระเนี่ยฟาร์มได้เรื่อยๆ จนกว่าจะครบ 12 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเกมนี้เราจะสามารถปล่อยบอทได้สูงสุดที่ 12 ชั่วโมง ซึ่งจากที่ผมได้ไปทดลองเล่นคลาสอื่นๆมานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะฟาร์มไม่ครบ 12 ชั่วโมงนะครับ ก็จะตายก่อนแล้วนะ พอเราตายแล้วก็ต้องเสียเงินนะครับผมในการมากู้ XP อะไรพวกนี้กลับอีก เพราะผมก็แนะนำว่าถ้าใครต้องการที่จะเล่นง่ายฟาร์มสบายๆเวลไวๆนะครับแนะนำให้เลือกพระมาก่อนแล้วกัน ทีนี้เรื่องต่อไปที่สำคัญเหมือนกันสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับนั่นก็คือการเลือกซื้อสกิลให้ตรงกับคลาสที่เราเลือกมานะครับยกตัวอย่างเช่นเราเลือกคลาสที่มันเป็นเน้นการโจมตีระยะใกล้เราก็ควรที่จะซื้อสกิลที่มันเป็นสกิลประเภทโจมตีระยะใกล้ ส่วนวิธีในการหาสกิลช่วงแรกที่เราเล่นอยู่นะครับผมก็ให้เราเนี่ยทำการกดไอค้นหา NPC ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เดินไปหา NPC ที่มีชื่อว่าพ่อค้าหนังสือสกิล ซึ่งไอ NPC ตัวนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ทุกเมืองเลยนะครับก็ให้เรากดค้นหาไปได้เลยนะ ตัวละครเราก็จะวิ่งไปหาพ่อค้าคนนั้น ก็วิธีการดูสกิลว่าสกิลอันไหนนะครับผมมันตรงกับคลาสเราเนี่ยก็ให้เรามาดูที่ด้านบนนี้ก่อนเลยนะครับผมว่าคลาสที่เราเลือกมาเนี่ยมันเป็นคลาสโจมตีระยะใกล้หรือว่าโจมตีระยะไกล ก็คลาสโจมตีระยะใกล้ก็จะเป็นพวกคลาสที่ใช้ดาบเดียวดาบคู่มีดสั้นนะครับส่วนคลาสโจมตีระยะไกลเนี่ยก็จะเป็นพวกธนูสื่อเวทและก็คลาส off นะครับผมหรือว่าคลาสพระนั่นเองนะก็ให้เราทำการดูก่อนแล้วกันว่าคลาสเราเป็นคลาสระยะไหนนะครับพอเรารู้แล้วนะครับผมว่าคลาสเราเป็นคลาสระยะไหนก็ให้เราเลือกระยะนั้นนะครับผมแล้วก็ทำการเลือกซื้อสกิลได้เลยนะ หรือไม่ก็ให้เราทำการอ่านชื่อหนังสือสกิลก็ได้นะครับ มันก็จะมีบอกใบ้เป็นคร่าวๆอยู่นะครับผมว่าสกิลอันนี้เนี่ยมันเป็นของประเภทไหนนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมเป็นดาบเดี่ยวเนี่ยผมก็จะสามารถซื้อไอ้ทักษะการต่อสู้พวกนี้ได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมเป็นคลาสระยะใกล้แล้วใช้ดาบคู่เนี่ยมันก็จะมีการบอกนะครับผมว่าตำราลับดาบคู่นะ ตรงการซื้อคลาสตรงนี้เนี่ยเข้าใจไม่ยากนะครับ ถ้าทุกคนลองมาอ่านลองมาศึกษาสักหน่อยเนี่ยก็น่าจะซื้อกันเป็นแล้ว พอซื้อหนังสือสกิลมาแล้วนะครับก็อย่าลืมไปเรียนรู้แล้วก็มาทำการกดใส่สกิลด้วยนะ วิธีการกดติดตั้งสกิลไหนกดมุมขวาบนตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไปที่คำว่าสกิลทีนี้เนี่ยก็ให้เราทำการเลือกสกิลที่เราต้องการจะติดตั้งนะครับผมมันก็จะมีการแบ่งเป็นสกิล Active กับสกิล Passive นะซึ่งสกิล Passive เนี่ยมันจะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับเราไม่จำเป็นต้องติดตั้ง แต่สกิลที่เราจำเป็นต้องติดตั้งเนี่ยก็จะเป็นสกิล Active นะครับวิธีในการติดตั้งสกิลเนี่ยก็คลิกไปที่สกิลนะครับผมแล้วก็เอามาใส่ที่ช่องใช้สกิลตรงนี้ได้เลยนะครับและถ้าเราต้องการให้มันใช้สกิล auto เนี่ยก็ให้เราทำการลากลงแบบนี้นะครับมันก็จะทำการใช้สกิลให้เราโดยอัตโนมัตินะครับก็ใส่ทุกสกิลที่เป็นสกิล Active เข้าไปได้เลยนะครับก็การติดตั้งสกิลมันจะช่วยเราสามารถฟาร์มได้ไวขึ้นนะครับก็อย่าลืมลากสกิลลงด้วยนะ ซึ่งไอการลากสกิลลงตรงนี้ก็จะเป็นการเปิดสกิล auto อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับเช่นเดียวกันกับผู้การใช้ยาหรือว่าใช้ขวด mana พวกนี้นะครับถ้าเรากดลากลงเนี่ยมันก็จะใช้ให้โดยอัตโนมัตินะ ทีนี้เรื่องต่อไปที่จะช่วยทำให้ผู้เล่นใหม่นะครับสามารถฟาร์มเกมนี้ได้ง่ายขึ้นก็จะเป็นในส่วนของการตีบวกอุปกรณ์แล้วนะครับก็อุปกรณ์ของเกมนี้เนี่ยเราจะสามารถสวมใส่ได้ทั้งเสื้อผ้ารองเท้านะครับผมอาวุธนะครับรวมถึงเครื่องประดับต่างๆ พวกนี้นะ ซึ่งไออุปกรณ์สวมใส่พวกนี้เราจะสามารถไปทำการตีบวกได้ด้วยนะครับวิธีในการตีบวกเนี่ยก็ให้เราทำการเปิดอุปกรณ์ที่เราต้องการตีบวกขึ้นมานะครับเลือกก่อนว่าเราต้องการที่จะตีบวกอุปกรณ์ชิ้นไหนนะ แต่มันก็จะมีวิธีในการดูด้วยนะครับผมว่าอุปกรณ์ชิ้นนั้นเราจะสามารถตีบวกได้ถึงขั้นไหนโดยที่ไม่แตก ยกตัวอย่างเช่นรองเท้าบูทอันนี้นะครับผมจะสามารถตีบวกได้ขั้นปลอดภัยก็คือ ตีบวก4นะครับคือผมตีบวก4ยังไงมันก็จะไม่แตกนะ วิธีในการตีบวกก็ให้เรากดไอเทมขึ้นมานะครับกดไปที่รูปตีตรงนี้นะครับผมแล้วก็ทำการเลือกคัมภีร์ในการช่วยตีบวกแบบนี้นะครับพอเลือกมาแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการกดตีบวกได้เลยนะ ซึ่งไอ้รองเท้าตรงนี้เนี่ยผมจะสามารถตีได้ขั้นปลอดภัยที่4นะครับก็ตีไปนะครับหรือไม่ก็ดูที่เกรดตรงนี้ก็ได้นะครับพอถึงเกรดที่ 4 แล้วนะครับเกรดต่อไปหรือว่าบวก5เนี่ยมันก็จะมีโอกาสแตกแล้วนะครับก็เกมนี้เวลาที่เราตีบวกแตกเนี่ยไอเทมก็จะหายไปเลยนะครับเพราะงั้นก็ระมัดระวังกันสักหน่อยแล้วกันในเรื่องการตีบวก ถ้าช่วงแรกๆเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ตีบวกขั้นปลอดภัยให้เต็มก่อนแล้วกันนะครับและหนึ่งสิ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆของเกมนี้นั่นก็คือ Season Pass เราสามารถใช้เงินหรือว่าใช้ทองตรงนี้ในเกมซื้อได้นะครับ จะมีทั้งหมด 2 อัน ที่เราจะสามารถใช้ทองในเกมซื้อได้ นั่นก็คือ Season Pass ที่มีชื่อว่ากำไลไวเวิร์ดนะครับผมกับ Season Pass วีรบุรุษคนแรกนะ ส่วน pass ต้อนรับการเติบโตตรงนี้จะใช้เพชรในการซื้อนะครับ แต่ว่าไอ Season Pass ที่เราใช้ทองในการซื้อได้ตรงนี้นะครับที่จะใช้ 100,000 กับใช้ 50,000เนี่ยมันให้ของรางวัลที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ โดยเฉพาะไอ Season Pass อันนี้นะครับที่ใช้ทอง 100,000 ในการซื้อเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำการเก็บจนครบเลเวล 45 นะครับเราจะได้เป็นกล่องในการเอาไว้เลือกสกิลสีแดงนะครับซึ่งสกิลสีแดงของเกมนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นของ rare มากๆอย่างหนึ่งของเกมนี้เลยนะครับแค่สีฟ้ายัง rare แล้วนะครับไม่ต้องพูดถึงสีม่วงสีแดง แต่ว่าถ้าเราสามารถเก็บ Season Pass นะครับผมหรือว่า Battle Pass อันนี้มาถึงเวล 45 ตรงนี้ได้เนี่ยเราก็จะได้รับสกิลแดงมาฟรีๆอันหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าอย่าลืมมาซื้อกันด้วยแล้วกันนะครับก็การซื้อ Battle Pass แบบนี้นะครับผมเราก็จะได้รับของรางวัลที่ด้านข้างตรงนี้มานั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการซื้อให้ดูนะ มันก็จะปลดล็อกของรางวัลที่ด้านข้างตรงนี้นะครับซึ่งของรางวัลเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นในการเอาไว้อัปเกรดตัวละครทั้งนั้นเลยนะครับและการซื้อไอ Season Pass ตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้เงินกลับคืนมาด้วยนะครับซื้อ 100,000 นะแต่ว่าเล่นไปเรื่อยๆก็จะได้รับกลับมาที่ 3 ล้านนะครับจากเวล 4 ตรงนี้ ก็บอกได้เลยนะครับผมว่าซื้อไปมีแต่คุ้มกับคุ้มนะครับ หลังจากที่ผมได้แนะนำวิธีในการทำยังไงให้เราสามารถทำการฟาร์มเกมนี้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ได้รับ EXP ที่เยอะขึ้นนะครับ ต่อไปแล้วก็มาดูวิธีในการอัพเลเวลของเรากันบ้างดีกว่า ก็จะมีวิธีเดียวที่ผมแนะนำในช่วงแรกนั่นก็คือการเล่น quest เนื้อเรื่องหลักนะครับที่มันก็จะให้เราไปตีมอนนะครับไปหาของอะไรพวกนี้นะ แต่ว่ามันจะเป็น quest ที่ให้ XP เราเยอะที่สุดแล้วนั่นเองนะครับเยอะกว่าการทำพวก quest ย่อยอะไรพวกนี้นะ คือถ้าเราต้องการที่จะ level up เนี่ยยังไงก็ต้องมาทำ quest หลักตรงนี้เลยนะครับ แน่นอนว่าการเล่นการฟาร์ม quest หลักของเกมนี้มันก็ต้องมีวันหมดนะครับพอ quest หมดแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรต่อดีล่ะครับก็ quest มันจะหมดหลังจากที่เราเลเวลประมาณ 40 นะส่วนแรกที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนทำนะครับนั่นก็คือการไปหาของนะครับเพื่อมาทำการปลดล็อกของสะสมตรงนี้ การปลดล็อกของสะสมตรงนี้มันจะช่วยเราได้รับค่า status ถาวรนะครับถ้าเกิดว่าเรามีของสะสมที่ต้องการแล้วเราก็มาทำการกดลงทะเบียนได้พอเรากดลงทะเบียนจนครบคอลเลคชันที่มันต้องการแล้วนะครับเราก็จะได้รับค่า status ถาวรตามที่มันบอกมาตรงนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นได้รับ HP บวก10 ได้รับการต้านทาน Critical เวทโบนัส XP อะไรตรงนี้นะ อาจจะดูเหมือนน้อยนะครับแต่ว่ามันได้ง่ายแล้วก็ติด ID เราไปถาวรเลย แนะนำว่าถ้าเราไม่มีอะไรทำหลังจากเวล 40 เนี่ยใกล้มาทำการหาของสะสมตรงนี้ด้วยละกันนอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการฟาร์ม dungeon นะครับผมก็เกมนี้จะมี dungeon ด้วยนะครับซึ่ง dungeon เนี่ยจะปลดล็อกที่ต่ำสุดเลเวล 30 นะครับแต่ว่า dungeon ส่วนใหญ่จะเริ่มให้เราสามารถเข้าไปฟาร์มได้ที่เลเวล 40 นะครับเพราะงั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ dungeon เนี่ยปลดล็อกมาแล้วเราอย่าลืมเข้าไปเล่นด้วยนะครับเพราะของรางวัลใน dungeon เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่จะเป็นในการเอามาอัปเกรดให้กับตัวละครใน ID เราทั้งนั้นเลย นอกจากอย่าลืมลง dungeon แล้วนะครับก็ต้องอย่าลืมในการฟาร์มเลเวลให้ตัวละครเราด้วยนะครับแน่นอนว่าวิธีในการฟาร์มเลเวลหลังจากที่ quest หลักหมดไปแล้วเนี่ยนั่นก็คือการปล่อยบอทส่วน map ที่ผมแนะนำให้ทุกคนไปปล่อยบอทเนี่ยก็จะเป็น map ลังมดตรงนี้เลยนะครับ map ลังมดตรงนี้จะมีทั้งหมด 3 ชั้น ผมแนะนำให้ทุกคนไปฟาร์มชั้นที่ 3 แล้วกันเพราะการฟาร์มชั้นที่3เนี่ยก็จะมีโอกาสในการ drop หนังสือ skill แล้วก็อุปกรณ์ที่เป็นระดับสีฟ้าซึ่งอุปกรณ์ที่เป็นระดับสีฟ้าของเกมนี้เป็นต้นไปเนี่ยมันจะค่อนข้างหายากเพราะผมก็แนะนำว่าให้มาทำการฟาร์มกันด้วยหลังจาก quest หมดแล้วและแน่นอนว่าเกมนี้เนี่ยเขาก็จะมีระบบกิลด์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะเล่นเกมนี้ยาวๆ หรือว่าเล่นแบบจริงจังเนี่ย แนะนำให้หากิลด์อยู่นะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเรามีกิลด์เราสามารถตั้งตี้ในการไปล่าบอสนะครับ พอเราล่าบอสได้แล้วของ drop มาเนี่ย มันก็จะเป็นการแจกจ่ายให้กิลด์นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่ากิลด์เนี่ยจะไปขายแล้วก็แบ่งกันยังไงนะ ตรงนี้อยู่ที่การตั้งค่า แต่แนะนำว่าระบบกิลด์เป็นระบบที่เราควรจะต้องเข้าไปนะครับ เพราะการมีกิลด์มันจะช่วยเราสามารถเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นมากๆ และก็ได้เพื่อนๆจากการเล่นเกมนี้ด้วยนะ และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่เราควรทำหลังจากการที่เราเนี่ยขึ้นมาเลเวล 40 แล้วนั่นก็คือการหาสกิลสีฟ้ามาใช้งานนะครับ ซึ่งวิธีในการหาสกิลสีฟ้าของเกมนี้เนี่ยก็จะได้จากพ่อค้าหนังสือสกิลที่จะมีคำว่าขั้นสูงด้านหลังนะครับสำหรับพ่อค้าคนนี้เนี่ยเขาก็จะขายสกิลที่เป็นระดับสีฟ้าก็แน่นอนว่าราคามันสูงมากๆเลยนะ ส่วนสีแดงก็สูงมากๆเหมือนกันนะครับ แต่ว่าหนังสือสกิลสีแดงเนี่ยเราก็จะได้จาก season pass ตรงนี้ที่เลเวล 45 อย่างที่ผมได้แนะนำไป ก็นอกจากการนำเงินไปซื้อแล้วนะครับ เราก็ยังสามารถทำการเก็บเป็นเศษประมาณนี้ได้นะครับพอเก็บครบ 10 เศษแล้วเนี่ยเราก็สามารถนำมาสร้างเป็นหนังสือสกิลได้เหมือนกันนะครับส่วนวิธีในการหาเศษอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะได้จากกล่องกิจกรรมหรือไม่ก็ย่อยหนังสือสกิลที่เราไม่ได้ใช้ทิ้งไป และก่อนที่ผมจะจบคลิปนี้ไปเนี่ยสำหรับคนที่สนใจอยากจะดาวน์โหลดเล่นเกมนี้ แล้วก็ต้องการที่จะเติมเงินเกมนี้ ผมก็ต้องแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปทำการเติมผ่านเว็บไซต์นะครับเพราะว่ามันจะถูกกว่านะ ก็ถูกกว่าระดับหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไปในร้านค้าให้ทุกคนดูนะครับยกมาสักแพ็คหนึ่งแล้วกันนะครับเอาเป็นแพ็คในการซื้อเพชรแล้วกัน 40 เพชรตอนนี้นะครับถ้าเราซื้อจากภายในเกมนะครับเราก็จะเสียอยู่ที่ 0.99 ดอลนะครับก็ถ้าตีเป็นเงินก็อยู่ที่ประมาณ 32 บาท แต่ถ้าเกิดว่าเราไปทำการเติมผ่านเว็บไซต์นะครับที่ผมจะทิ้งเอาไว้ให้ใต้คลิปเนี่ยเราต้องการซื้อแพ็คนี้นะครับเราก็จะเสียเงินเพียงแค่ 28 บาทเท่านั้นนะครับซึ่งมันถูกกว่าทุกแพ็คเลยนะเพราะถ้าใครจะเล่นเกมนี้แบบจริงจังแล้วก็ต้องการที่จะเติมเนี่ยแนะนำให้เติมผ่านเว็บถูกกว่า ส่วนคนที่ต้องการที่จะดาวน์โหลดเล่นเกมนี้นะครับผมก็ลิงก์โหลดเกมเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับอย่าลืมมาโหลดเล่นกันเยอะๆนะคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ